สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องที่เอ่อสำคัญมากนะครับสำหรับคนรักสุขภาพโดยเฉพาะเลย คนที่ทานอาหารจากพืชเป็นหลัก หรืออาจจะกำลังสนใจแนวทางนี้อยู่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คือเรื่องกรดอะมิโนจำเป็นครับ เราจะมาดูกันว่า เอ๊ะ จะแน่ใจได้ยังไงว่าเราได้รับครบถ้วนจากพืชจริงๆ
อือหือ
ข้อมูลเราวันนี้ก็มาจากบทความ Plant-Based Essential Amino Acids A Comprehensive Guide นะครับ เป็นข้อมูลเชิงลึกแต่ว่าเอ่อพยายามจะทำให้เข้าใจง่ายๆ
ค่ะ
เป้าหมายก็คืออยากจะเคลียร์ข้อสงสัยเรื่องกรดอะมิโนนี่แหละครับ แล้วก็เข้าใจว่ามันทำงานยังไง แล้วก็มีวิธีไหนบ้างง่าย ๆ ที่จะทำให้ได้ครบทั้ง เก้า ชนิดจากพืช แบบไม่ต้องรู้สึกว่าโอ้มันยากไปนะ ซับซ้อนจังอะไรแบบนี้ อ้าวล่ะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่า
ค่ะ เป็นหัวข้อที่ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าความเข้าใจเรื่องกรดอะมิโนจำเป็นเนี่ยเอ่อถือว่าเป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ ของการมีสุขภาพที่ดีในระยะยาว ไม่ว่าเป้าหมายเราจะเป็นแบบสร้างกล้ามเนื้อหรือว่าควบคุมน้ำหนัก
ครับ
หรือแค่อยากจะรู้สึกเอิ่มแข็งแรง สดใส จากอาหารที่เราเลือกทาน การได้รับสารอาหารพื้นฐานพวกนี้ให้ครบถ้วนก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีมากๆค่ะ
งั้นเรามาเริ่มตรงเอ่อพื้นฐานสุดๆ ก่อนเลยนะครับคำว่ากรดอะมิโนเนี่ยครับ จริงๆ แล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ สมมุติเรากินโปรตีนเข้าไป ไม่ว่าจะเป็นถั่วเต้าหู้หรืออะไรก็ตาม พอมันลงไปในท้องแล้วมันเกิดอะไรขึ้นต่อครับ
ค่ะ ลองนึกภาพง่ายๆนะคะ เหมือนโปรตีนเป็นสร้อยคอยาวๆ ที่ร้อยด้วยลูกปัดหลาย ๆ สี
ครับ
พอกินเข้าไปปุ๊บ ร่างกายเราก็เหมือนมีกรรไกรค่ะ มาคอยตัดสร้อยเส้นนั้นน่ะ ให้มันออกมาเป็นลูกปัดเม็ดเล็ก ๆ แต่ละเม็ด
อ๋อ ตัดตัดตัด
ใช่ค่ะ ลูกปัดเม็ดเล็ก ๆ พวกนี้แหละค่ะ ที่เราเรียกว่ากรดอะมิโน มันคือหน่วยที่เล็กที่สุดของโปรตีนแล้วค่ะ
อ๋อ เข้าใจละ เหมือนเป็นชิ้นส่วนตัวต่อเลโก้อะไรแบบนั้นที่ร่างกายเอาไปใช้ต่อได้
ใช่เลยค่ะ แบบนั้นเลย แล้วชิ้นส่วนตัวต่อพวกนี้นะคะสำคัญมาก ๆ เพราะร่างกายเอาไปใช้สร้างเอ่อแทบจะทุกอย่างเลยค่ะ
ทุกอย่าง
เอาที่ส่งผลต่ออารมณ์ความจำการเรียนรู้อะไรพวกเนี้ยค่ะ
โห ฟังดูนี่มันเป็นแบบว่าหน่วยก่อสร้างสารพัดประโยชน์ของร่างกายจริง ๆ นะครับเนี่ย แล้วที่บอกว่ามีกรดอะมิโนจำเป็นล่ะครับ มันต่างจากกรดอะมิโนทั่วไปยังไงทำไมต้องใช้คำว่าจำเป็นด้วยครับ
ค่ะ ในบรรดากรดอะมิโนทั้งหมดที่ร่างกายเราใช้นะคะ มีอยู่ เก้า ชนิดค่ะ ที่ได้ชื่อว่ากรดอะมิโนจำเป็น หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า essential amino acids ย่อว่า อี เอ เอ
อี เอ เอ ครับ
ใช่ค่ะ เหตุผลที่มันจำเป็นก็เพราะว่าร่างกายเราเนี่ยไม่สามารถสังเคราะห์ หรือว่าสร้างมันขึ้นมาเองได้เพียงพอค่ะ
อ๋อ สร้างเองไม่ได้
ไตให้ได้รับครบทั้ง เก้า ตัวนี้โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าเราพึ่งพาอาหารจากพืชเป็นหลักนะคะ
เข้าใจแล้วครับ แสดงว่าอีกประมาณ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ชนิดที่ไม่จำเป็นเนี่ยร่างกายก็พอจะเอ่อสร้างเอง ปรับเปลี่ยนเองได้ แต่ เก้า ตัวนี้คือ วี ไอ พี ที่ต้องหาจากข้างนอกเท่านั้น
ถูกต้องค่ะ
แล้วเจ้า วี ไอ พี ทั้ง เก้า ตัวนี้มันเริ่มทำงานในร่างกายเราตอนไหนบ้างครับ คือกินเข้าไปปุ๊บมันทำงานปั๊บเลยหรือว่าต้องรอก่อน
เอ่อหลังจากเราทานอาหารที่มีโปรตีนเข้าไปนะคะ ระบบย่อยเราก็จะเริ่มทำงานทันทีเลย โปรตีนก็จะถูกย่อยๆๆจนกลายเป็นกรดอะมิโนอย่างที่บอก
ครับ
แล้วก็จะถูกดูดซึมเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งโดยทั่วไปแล้วนะคะ จะใช้เวลาประมาณสัก สามสิบ นาทีถึง สอง ชั่วโมง หลังมื้ออาหารนั้น
ครึ่งชั่วโมงถึง สอง ชั่วโมง
ๆ ใช่ค่ะ จากนั้นกรดอะมิโนพวกนี้ก็จะไหลเวียนไปทั่วร่างกายเลย รอให้เซลล์ต่างๆ ดึงไปใช้งานตามความต้องการของแต่ละส่วนค่ะ
แล้วมันมีช่วงเวลาไหนที่เซลล์พวกเนี้ยจะหิวหรือว่าต้องการกรดอะมิโนเป็นพิเศษไหมครับ แบบว่าเปิดรับสุดๆ อะไรแบบเนี้ย
มีค่ะ มีช่วงเวลาสำคัญอยู่ สอง ช่วงหลักๆ เลยนะคะ
ครับ
ช่วงแรกที่ชัดเจนมากๆ เลยก็คือ หลังออกกำลังกายค่ะ
อ๋อ อันนี้เคยได้ยินบ่อย
ใช่ค่ะ โดยเฉพาะการออกกำลังกายที่ใช้แรงต้านเยอะๆ อย่างเช่นยกน้ำหนักหรือว่าเล่นเวทเทรนนิ่ง ในช่วงประมาณสัก หนึ่งถึงสาม ชั่วโมง หลังออกกำลังกายเนี่ย กล้ามเนื้อเราจะอยู่ในภาวะที่แบบเปิดรับกรดอะมิโนได้ดีเป็นพิเศษเลยค่ะ เหมือนเปิดประตูรอรับวัตถุดิบเลย
โอ้โห เปิดประตูรอเลย
ค่ะ เพื่อจะนำไปซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอจากการใช้งาน แล้วก็เอ่อเสริมสร้างให้มันแข็งแรงขึ้นด้วยค่ะ
น่าสนใจมากครับ แสดงว่าไอ้ที่เขาบอกว่ากินโปรตีนหลังออกกำลังกายนี่มันมีเหตุผลทางวิทยาศาสตร์จริง ๆ นะครับ ไม่ใช่แค่แบบว่าเชื่อๆกันมา
ถูกต้องเลยค่ะ มันคือช่วงเวลาทองเลยนะคะของการฟื้นฟู ส่วนอีกช่วงหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันเลย แล้วก็หลายคนอาจจะนึกไม่ถึงด้วยซ้ำ
ครับ คือช่วงไหนครับ
คือช่วงนอนหลับลึกค่ะ
ตอนนอนเนี่ยนะครับ
ใช่ค่ะ ตอนที่เราหลับสนิทเนี่ย ข้างนอกอาจจะดูนิ่ง ๆ ใช่ไหมคะ แต่ข้างในร่างกายเราเนี่ยเหมือนโรงงานกำลังเดินเครื่องเต็มที่เลย
อ๋อเนาะครับ
ร่างกายจะดึงกรดอะมิโนจากกระแสเลือดนี่แหละค่ะ มาใช้ในการซ่อมแซมแล้วก็สร้างเนื้อเยื่อต่างๆ ทั่วร่างกายเลย ตลอดทั้งคืนที่เราหลับ ถือเป็นช่วงเวลาแห่งการสร้างที่สำคัญมากๆเลยค่ะ
โห เพิ่งรู้เลยนะครับเนี่ยว่าตอนนอนร่างกายก็ยังทำงานหนักเรื่องโปรตีนขนาดนี้ นึกว่าจะมีแค่หลังออกกำลังกายอย่างเดียวซะอีก
ค่ะสำคัญทั้งคู่เลย
สรุปก็คือ กรดอะมิโนจะเข้าเลือดเยอะๆ หลังย่อยอาหาร แล้วร่างกายจะต้องการมันมากๆ ตอนฟื้นตัวหลังออกกำลังกาย กับตอนนอนหลับลึก
อาหารที่มีโปรตีนเพียงพอหลังออกกำลังกาย หรืออาจจะมีการดูแลให้มีโปรตีนก่อนนอนเล็กน้อย ก็อาจจะช่วยให้ร่างกายมีวัตถุดิบพร้อมใช้ในช่วงเวลาที่ต้องการมากที่สุดค่ะ
ๆ ครับ ซึ่งก็น่าจะส่งผลดีต่อการฟื้นตัวการพัฒนาร่างกาย
แน่นอนค่ะ
ทีนี้กลับมาที่ประเด็นสำคัญสำหรับคนทาน Plant-Based
ค่ะ
คือมันมีความเชื่อหรือความกังวลกันเยอะเหมือนกันนะครับว่าโปรตีนจากพืชมักจะไม่สมบูรณ์ ให้กรดอะมิโนจำเป็นไม่ครบ
เรื่องนี้มันจริงเท็จแค่ไหนครับ หรือเป็นแค่ความเข้าใจผิด
อืม เป็นคำถามที่พบบ่อยจริง ๆ ค่ะ แล้วก็ต้องบอกว่ามันมีความจริงอยู่บ้าง แต่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคะ
อ้าว ยังไงครับ
ข้อเท็จจริงก็คือโปรตีนจากพืชเกือบทุกชนิดนะคะ มีกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง เก้า ชนิดอยู่แล้วค่ะ
อ๋อ มีอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ ไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่แต่ว่าปริมาณหรือสัดส่วนของกรดอะมิโนแต่ละตัวเนี่ยอาจจะไม่สมดุลเท่ากับโปรตีนจากสัตว์ค่ะ บางชนิดอาจจะมีกรดอะมิโนจำเป็นตัวใดตัวหนึ่ง ในปริมาณที่เอ่อต่ำกว่าเกณฑ์ที่ร่างกายต้องการมากๆ เมื่อเทียบกับตัวอื่น ๆ ในนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คือไม่ใช่ว่าไม่มีเลย แต่เหมือนกับว่ามีบางตัวหน่อยไปหน่อย อาจจะไม่พอใช้ว่างั้นเถอะ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
แล้วแบบนี้เราจะแก้ปัญหานี้ยังไงดีครับสำหรับคนกินพืช
โชคดีค่ะที่ธรรมชาติก็มีทางออกให้นะคะ มีแหล่งโปรตีนจากพืชบางชนิดค่ะ ที่ถือว่าเป็นโปรตีนสมบูรณ์หรือ complete protein
โปรตีนสมบูรณ์
ใช่ค่ะ คือมีกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง เก้า ชนิดในสัดส่วนที่ค่อนข้างดี แล้วก็เพียงพอต่อความต้องการ ตัวอย่างที่แบบคลาสสิกมากๆ หาทานง่ายในบ้านเราเลยก็คือถั่วเหลืองค่ะ
อ๋อ ถั่วเหลืองนี่เอง
ใช่ค่ะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วเหลืองทั้งหลาย เช่น เต้าหู้ เทมเป้ นมถั่วเหลือง หรือว่าถั่วและญี่ปุ่นพวกเนี้ยค่ะ ถือเป็นแหล่งโปรตีนคุณภาพสูงเลย ทานอย่างเดียวก็อาจจะเพียงพอแล้วในแง่ของความครบถ้วนของกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง เก้า ตัว
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นข่าวดีสำหรับคนชอบเต้าหู้เทมเป้เลยนะครับ
ใช่เลยค่ะ
แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ทานถั่วเหลืองเป็นประจำ หรืออาจจะอยากได้ความหลากหลายมากขึ้นล่ะครับ มีวิธีอื่นอีกไหมที่จะทำให้มั่นใจว่า เออ เราได้ครบทั้ง เก้า ตัวแน่
มีค่ะ และนี่คือจุดที่เอ่อน่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ เราสามารถใช้หลักการที่เรียกว่า การจับคู่โปรตีนค่ะ ภาษาอังกฤษคือ protein complementation
ๆ จับคู่โปรตีน
ค่ะ หลักการนี้ง่ายมากเลยค่ะ คือการนำอาหารจากพืชต่างกลุ่มกัน ที่มันมีจุดเด่นจุดด้อยเรื่องกรดอะมิโนต่างกันเนี่ย มาทานร่วมกันในมื้ออาหาร หรืออาจจะทานภายในวันเดียวกันก็ได้ค่ะ เพื่อเติมเต็มส่วนที่ขาดหายไปของกันและกัน
อ๋อ เอามาโปะกัน
ใช่ค่ะ สูตรจำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือ ถั่ว plus ธัญพืชค่ะ
ถั่ว plus ธัญพืช ฟังดูเหมือนง่ายนะครับ แต่ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมครับว่า มันทำงานยังไงไอ้หลักการจับคู่นี่
ได้เลยค่ะ ลองดูตัวอย่างนะคะ สมมุติว่าเราทานถั่วต่างๆ อย่างเช่นถั่วเลนทิล ถั่วชิกพี ถั่วดำ ถั่วแดงพวกนี้นะคะ
ครับ พวกถั่วเมล็ดแห้ง
ใช่ค่ะ พวกนี้มักจะมีกรดอะมิโนจำเป็นตัวหนึ่งชื่อไลซีนสูงมาก ซึ่งไลซีนเนี่ยสำคัญต่อการเติบโตการซ่อมแซมเนื้อเยื่อต่างๆ แต่ ในขณะเดียวกันถั่วพวกเนี้ยมักจะมีกรดอะมิโนอีกตัวหนึ่งคือเมไทโอนีนค่อนข้างต่ำค่ะ
อ๋อ มีไลซีนเยอะแต่เมไทโอนีนน้อย
ใช่ค่ะ ซึ่งเมไทโอนีนก็สำคัญเหมือนกันนะคะ ต่อกระบวนการเผาผลาญสุขภาพผิวหนังอะไรแบบนี้
แล้วเราจะไปหาเมไทโอนีนจากไหนมาเติมให้มันครบๆล่ะครับ
ก็จากคู่หูของมันไงคะ ก็คือธัญพืชไม่ขัดสีค่ะ
ธัญพืช
ใช่ค่ะ เช่นข้าวกล้องข้าวโอ๊ต ควินัว ขนมปังโฮลวีต พวกเนี้ยเนี่ยกลับกันเลยค่ะ มักจะมีเมไทโอนีนสูง แต่ดันมีไลซีนต่ำกว่าพวกถั่ว
อ๋อ สลับกัน
ใช่ค่ะ พอเรานำสองกลุ่มนี้มารวมกันในมื้อเดียว อย่างเช่นทานข้าวกล้อง ซึ่งได้เมทิโอนีนเยอะใช่ไหมคะ คู่กับแกงถั่วเลนทิลซึ่งได้ไลซีนเยอะ
ครับผม
กรดอะมิโนที่เคยขาดไปในแต่ละอย่าง มันก็จะมาเติมเต็มซึ่งกันและกันทำให้มื้อนั้นหรืออาจจะรวมๆทั้งวันนั้น เราได้รับกรดอะมิโนจำเป็นครบทั้ง เก้า ชนิดเลยค่ะ
โอ้โห เข้าใจแจ่มแจ้งเลยครับ เหมือนการต่อจิ๊กซอว์จริง ๆ ด้วย คือไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์ในตัวเอง แต่พอเอาสองชิ้นมาประกบกันปุ๊บ อ้าว ลงตัวพอดีครบเลย
ใช่เลยค่ะ หลักการง่ายๆแค่นี้เลย
แบบนี้ก็ไม่ต้องกังวลแล้วสิครับ แค่กินให้มันหลากหลายเข้าไว้ มีทั้งถั่ว มีทั้งธัญพืช ในวันเดียวกัน หรือในมื้อเดียวกัน ยิ่งดีเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
งั้นลองยกตัวอย่างเมนูที่ใช้หลักการถั่ว plus ธัญพืชในชีวิตประจำวันจริง ๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ เผื่อบางทีเรากินอยู่แล้วไม่รู้ตัว
ได้เลยค่ะ ง่ายมากๆเลยนะคะ อย่างเช่นข้าวผัดเต้าหู้ใส่ถั่วลันเตา อันนี้ข้าวก็เป็นธัญพืชใช่ไหมคะ เต้าหู้ก็มาจากถั่วเหลืองซึ่งครบอยู่แล้ว แถมมีถั่วลันเตามาเสริมอีก
ครับ
หรือจะเป็นแซนด์วิชเนยถั่วที่ใช้ขนมปังโฮลวีต อันนี้ขนมปังก็ธัญพืช เนยถั่วก็คือถั่ว
ง่ายเลยอันนี้
ใช่ค่ะ หรือจะเป็นสลัดควิโน่ใส่ถั่วชิกพี อันนี้ควีนวอลก็เป็นเหมือนธัญพืชชนิดหนึ่งนะคะ แล้วก็มีถั่วชิกพีเป็นถั่ว
อืม
หรือแม้แต่อาหารเช้าง่ายๆเลยค่ะ อย่างข้าวโอ๊ตใส่นมถั่วเหลืองแล้วก็โรยพวกเมล็ดฟักทอง เมล็ดทานตะวัน อันนี้ข้าวโอ๊ตเป็นธัญพืช นมถั่วเหลืองเป็นถั่ว แล้วก็มีเมล็ดพืชมาช่วยเสริมอีกแรง
โอ้โห ฟังดูแล้วหลายเมนูเราก็กินกันอยู่แล้วจริง ๆ ด้วยนะครับ ไม่ได้ยากเลย
ใช่ค่ะไม่ยากเลยแค่ใส่ใจเรื่องความหลากหลายนิดหน่อยเท่านั้นเอง
นอกจากถั่ว plus ธัญพืชที่เป็นคู่หลักแล้ว มีแหล่งโปรตีนพืชอื่น ๆ ที่น่าสนใจอีกไหมครับ ที่แบบช่วยเสริมความหลากหลายของกรดอะมิโนได้ดี เป็นตัวเสริมที่ดี
มีค่ะ ก็จะมีกลุ่มเมล็ดพืชนะคะ อย่างเช่นเมล็ดเจีย เมล็ดแฟลกซ์หรือว่าเมล็ดกัญชง hemp seed ที่เดี๋ยวนี้เริ่มมีขายเยอะขึ้น
ครับเห็นบ่อยครับ
พวกนี้ก็เป็นแหล่งโปรตีนที่ดีนะคะ แล้วก็มีข้อดีคือ มีไขมันดีอย่างโอเมก้า สาม สูงด้วย เหมาะที่จะเอาไปโรยในสมูทตี้ โยเกิร์ต หรือสลัดเพิ่มคุณค่าทางอาหารได้ดีเลยค่ะ
อืม น่าสนใจ
หรือจะเป็นกลุ่มถั่วเปลือกแข็ง หรือ nuts ทั้งหลาย อย่างอัลมอนด์ วอลนัท พิสตาชิโอ พวกนี้ก็ให้โปรตีนกับไขมันดี แล้วก็มีกรดอะมิโนบางตัวที่น่าสนใจอย่างเช่นอาร์จินีน ที่ช่วยเรื่องการไหลเวียนเลือดค่ะ ก็เหมาะเป็นของว่าง หรือจะเอาไปปั่นรวมใน shake ก็ได้
ครับ แล้วพวกสาหร่ายล่ะครับ สาหร่ายสไปรูลิน่าคลอเรลล่าที่เขาว่าเป็น superfood กัน
อ๋อ ค่ะ กลุ่มสาหร่ายพวกนี้ก็น่าสนใจค่ะ เพราะว่ามีโปรตีนค่อนข้างสูงเหมือนกัน แล้วก็มีกรดอะมิโนจำเป็นครบด้วยนะคะ แต่ว่าโดยทั่วไปเนี่ยเรามักจะทานในปริมาณที่ไม่เยอะมากใช่ไหมคะ อย่างผสมในเครื่องดื่มแค่ช้อนชาเดียวอะไรแบบเนี้ย
ใช่ครับ นิดเดียว
ค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเสริมที่ดีได้ค่ะ แต่ก็คงไม่ได้เป็นแหล่งโปรตีนหลักเหมือนกับพวกถั่วหรือธัญพืชนะคะ
โอเค ชัดเจนเลยครับ สรุปคือเรามีตัวเลือกจากพืชเยอะมากจริง ๆ นะครับเนี่ย ทีนี้ขอเจาะไปที่กลุ่มคนที่เอ่อออกกำลังกายเป็นประจำหน่อยครับ การวางแผนเรื่องโปรตีนกับกรดอะมิโนเนี่ย น่าจะต้องใส่ใจเป็นพิเศษขึ้นไปอีกใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะสำหรับคนที่ออกกำลังกายสม่ำเสมอหรือว่าค่อนข้างหนักนะคะ การได้รับโปรตีนและกรดอะมิโนที่เพียงพอ แล้วก็ถูกจังหวะเวลาเนี่ยถือเป็นปัจจัยสำคัญเลยค่ะ ต่อการฟื้นตัว การซ่อมสร้าง แล้วก็การพัฒนากล้ามเนื้อ
ครับ
หลักการพื้นฐานก็ยังคงการทานอาหารให้หลากหลายนะคะ เน้นการจับคู่ถั่ว plus ธัญพืชในมื้อหลักเหมือนเดิม เพื่อให้แน่ใจว่าได้รับกรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนตลอดทั้งวัน
แล้วเรื่องการเสริมโปรตีนเชคล่ะครับจำเป็นแค่ไหนสำหรับคนทาน Plant-Based ที่ออกกำลังกาย คือบุคคลอาจจะยังคิดว่าโปรตีนพืชมันดูดซึมช้ากว่าเวย์โปรตีนอะไรแบบนั้น
ค่ะ การเสริมด้วยโปรตีนเชคจากพืช โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลังออกกำลังกายนะคะ ถือเป็นทางเลือกที่สะดวกแล้วก็มีประสิทธิภาพดีเลยค่ะ
อ๋อ ดีเหมือนกัน
ใช่ค่ะ เพราะมันช่วยให้ร่างกายได้รับกรดอะมิโนอย่างรวดเร็วในช่วงเวลาที่กล้ามเนื้อต้องการมากที่สุด หรือที่เรียกว่า window of opportunity นั่นแหละค่ะ
ครับผม
การเลือกสูตรที่เป็นโปรตีนผสมนะคะ เช่น เอาโปรตีนจากถั่วลันเตา มาผสมกับโปรตีนจากข้าวกล้อง อันนี้ก็จะช่วยให้ได้โปรตีนที่สมบูรณ์ยิ่งขึ้นไปอีกค่ะ ปริมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ กรัมหลังออกกำลังกายก็ถือว่าเหมาะสมกับหลาย ๆ คนนะคะ
แล้วเรื่องดูดซึมล่ะครับ
ส่วนเรื่องการดูดซึม ปัจจุบันนี้เทคโนโลยีการสกัดโปรตีนพืชก็พัฒนาไปมากแล้วค่ะทำให้โปรตีนพืชสกัดหลาย ๆ ชนิดดูดซึมได้ดี แล้วก็เร็ว ใกล้เคียงกับเวย์โปรตีนแล้วค่ะ ไม่ต้องกังวลจุดนั้นมากเท่าเมื่อก่อน
อ๋อ โอเค สบายใจได้ แล้วการทานโปรตีนเสริมในช่วงเวลาอื่นล่ะครับ เช่นก่อนนอน อย่างที่เมื่อกี้เราคุยกันว่าตอนนอนก็มีการซ่อมสร้างเยอะ มันมีประโยชน์ไหมครับ
การทานโปรตีนมื้อเล็ก ๆ หรืออาจจะเป็นเชคเบา ๆ สัก สิบห้าถึงยี่สิบ กรัมก่อนนอน ก็อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับบางคนได้ค่ะ โดยเฉพาะคนที่ฝึกหนัก ๆ จริงๆ
อืม
เพราะมันจะช่วยให้ร่างกายมีกรดอะมิโนหล่อเลี้ยงอย่างต่อเนื่องในช่วงที่เราหลับ ซึ่งเป็นช่วงสำคัญของการซ่อมสร้างอย่างที่คุยกันไป อาจจะลองผสมพวกเมล็ดเจียลงไปด้วยเล็กน้อยก็ได้ค่ะ เพื่อให้โปรตีนมันค่อยๆ ถูกปล่อยออกมา
อ๋อ ให้มันช้าลง
ใช่ค่ะ การกระจายโปรตีนแบบนี้ก็จะช่วยรักษาระดับกรดอะมิโนในเลือดให้ค่อนข้างคงที่ สนับสนุนการฟื้นตัวได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ
เข้าใจครับ แต่ถ้าถ้าบางคนเขาอยากได้แบบ เน้นๆเลยครับ กรดอะมิโนแบบตรงๆเลย ไม่อยากรอร่างกายย่อยโปรตีนก่อน หรืออาจจะต้องการเสริมเฉพาะบางตัวจริง ๆ จังๆ มีทางเลือกที่เป็นอาหารเสริมกรดอะมิโนโดยตรงเลยไหมครับ
มีค่ะ ในตลาดก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็นกรดอะมิโนเดี่ยวๆ หรือแบบผสมมาให้เลย ซึ่งหลักๆ ที่เห็นกันบ่อยๆ ก็จะมี สอง รูปแบบค่ะ คือแบบผงกับแบบเม็ดหรือแคปซูลค่ะ
อ๋อ มีทั้งผงทั้งเม็ด แล้วมันต่างกันยังไงบ้างครับสองแบบนี้
ค่ะ แบบผงนะคะ ข้อได้เปรียบหลักๆ เลยก็คือมันดูดซึมเร็วมากค่ะ
เร็วเลย
ใช่ค่ะ เพราะมันอยู่ในรูปที่เรียกว่า free form คือร่างกายแทบต้องไม่ย่อยแล้วค่ะ ดูดซึมได้เลย เหมาะมากๆสำหรับทานช่วงก่อนออกกำลังกาย ระหว่างออกหรือว่าหลังออกกำลังกายทันที เพื่อส่งกรดอะมิโนไปที่กล้ามเนื้อให้เร็วที่สุด
ครับ
เรามักจะเจอในรูป อี อี เอ คือรวม เก้า ตัวจำเป็น หรือ บี ซี เอ เอ ที่เน้น สาม ตัวหลักคือลิวซีน ไอโซลิวซีน วาลีน ที่สำคัญมากๆต่อกล้ามเนื้อและการฟื้นตัว
โอเค นั่นแบบผงแล้วแบบเม็ดล่ะครับ
ส่วนแบบเม็ดข้อดีก็คือสะดวกพกพาง่ายค่ะ ไม่ต้องชงแต่ว่าการดูดซึมก็จะช้ากว่าแบบผงเล็กน้อยนะคะ
ครับครับ
เพราะว่าต้องรอให้เม็ดยามันละลายก่อน แล้วก็อาจจะต้องทานหลายเม็ดหน่อยเพื่อให้ได้ปริมาณกรดอะมิโนเท่ากับแบบผงค่ะ
อืม ฟังดูแล้วแบบผงนี่น่าจะเหมาะกับคนที่ต้องการผลเรื่องฟื้นตัวเร็วๆ หรือว่าคนที่เอ่อจริงจังกับการออกกำลังกายมากๆนะครับ แต่ทีนี้สำหรับคนทั่วไปล่ะครับที่ทาน plant-based หรืออาจจะเพิ่งเริ่มต้นออกกำลังกาย ควรจะพุ่งไปหาซื้อ อี อี เอ หรือ บี ซี เอ เอ มาเสริมเลยไหมครับ หรือว่ามันอาจจะเกินจำเป็นไป
อืม ถ้าเรามองภาพรวมนะคะสำหรับผู้ที่ทาน plant-based ทั่วไป หรือว่าออกกำลังกายในระดับปกติถึงปานกลางเนี่ยเอ่อดิฉันคิดว่ายังไม่จำเป็นนะคะ ที่จะต้องรีบไปหา อี เอ เอ หรือ บี ซี เอ เอ มาเสริมค่ะ
ยังไม่ต้อง
ค่ะ การเน้นทานอาหารหลักให้หลากหลาย ใช้หลักถั่ว plus ธัญพืชอย่างที่เราคุยกัน แล้วก็อาจจะเสริมด้วยโปรตีนเชคจากพืช สูตรผสมหลังออกกำลังกาย แค่นี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วค่ะ แล้วก็ให้กรดอะมิโนจำเป็นครบถ้วนแล้วด้วย
เพราะในโปรตีนเชคมันก็มีกรดอะมิโนอยู่แล้วใช่ไหมครับ
ถูกต้องค่ะ อย่าลืมว่าโปรตีนเชคก็คือโปรตีนที่พอย่อยแล้วมันก็กลายเป็นกรดอะมิโนในร่างกายเราอยู่ดีค่ะ
ครับผม แล้วใครล่ะครับที่อาจจะพิจารณาเสริม อี อี เอ หรือ บี ซี อี เอ เพิ่มเติมได้
กลุ่มที่อาจจะได้ประโยชน์จากการเสริม อี อี เอ เอ หรือ บี ซี เอ เอ แบบผงนะคะ ก็อาจจะเป็นคนที่ฝึกหนักมากๆ มากๆจริงๆ เช่นนักกีฬา หรือคนที่ฝึกมากกว่าวันละครั้ง
ครับ
หรือคนที่รู้สึกว่าตัวเองฟื้นตัวช้ามากๆ แม้จะกินดีนอนดีแล้ว หรืออาจจะเป็นคนที่อยู่ในช่วงจำกัดแคลอรี่มากๆ แล้วกังวลเรื่องการสูญเสียกล้ามเนื้อ
อ๋อ ช่วงไดเอท
ใช่ค่ะ การเสริม อี อี เอ สักประมาณ สิบ กรัมในช่วงใกล้ๆการออกกำลังกายก็อาจจะพอช่วยได้ค่ะ แต่ย้ำว่าสำหรับคนส่วนใหญ่นะคะ การลงทุนกับอาหารหลักที่มีคุณภาพและหลากหลาย น่าจะเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าแล้วก็ยั่งยืนกว่าในระยะยาวค่ะ
ชัดเจนเลยครับ งั้นสรุปแล้วเอ่อจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดนี้ก็เหมือนจะบอกได้ว่า การได้รับกรดอะมิโนจำเป็นทั้ง เก้า ชนิดจากพืชเนี่ย จริง ๆ แล้วมันไม่ใช่เรื่องยากหรือซับซ้อนอะไรขนาดนั้นเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
หัวใจสำคัญก็คือ การกินให้หลากหลาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งการจับคู่ถั่วกับธัญพืชนี่เอง
ถูกต้องที่สุดเลยค่ะ มันคือการสร้างความสมดุลในจานอาหารของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็ถึงแม้ว่าจะมีตัวช่วยเสริมอย่างเช่นโปรตีนเชคหรือกรดอะมิโนสกัดต่างๆ
ครับ
แต่พวกนั้นก็แพงเพียงทางเลือกสำหรับบางกลุ่มเท่านั้น ไม่ใช่สิ่งจำเป็นสำหรับทุกคนนะคะ การกลับมาให้ความสำคัญกับอาหารจริง ๆ ที่มีคุณภาพเนี่ย ยังไงก็ยังคงเป็นพื้นฐานที่สำคัญที่สุดเสมอค่ะ
เห็นด้วยอย่างยิ่งเลยครับ เพราะอาหารจริง ๆ มันก็ให้ประโยชน์อย่างอื่นด้วย นอกจากแค่โปรตีนหรือกรดอะมิโนเนาะ มีทั้งใยอาหาร วิตามิน เกลือแร่สารพัดเลย
ใช่เลยค่ะ ซึ่งตรงนี้เลยทำให้เกิดคำถามที่น่าสนใจ ที่อยากจะฝากให้ลองนำกลับไปคิดต่อนะคะ
ครับ
คือจากข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ลองกลับไปสำรวจดูนะคะว่า ในจานอาหารปกติของเราทุกวันนี้เนี่ย มันมีการผสมผสานของถั่ว ธัญพืช เมล็ดพืช หรือผักต่างๆ ที่อาจจะกำลังทำงานร่วมกัน เพื่อมอบชิ้นส่วนตัวต่อหรือกรดอะมิโนจำเป็นให้เราอย่างครบถ้วนอยู่แล้ว โดยที่เราอาจจะไม่รู้ตัวบ้างหรือเปล่า
โอ้โห เป็นคำถามที่ชวนให้กลับไปเปิดตู้กับข้าวตู้เย็นสำรวจดูเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเราลองปรับเปลี่ยนอะไรเล็กๆ น้อยๆล่ะคะ เช่น ลองเพิ่มถั่วชนิดใหม่ๆ ลงในสลัดดูบ้าง หรือลองทานข้าวกล้องแทนข้าวขาวบ่อยขึ้น หรือลองทำสมูทตี้ที่ใส่ทั้งผลไม้ทั้งถั่วทั้งเมล็ดพืช
ครับ
การเปลี่ยนแปลงไม่ง่ายเหล่านี้มันอาจจะส่งผลต่อพลังงานของเรา การฟื้นตัวหรือสุขภาพโดยรวมในระยะยาวได้อย่างที่เราอาจจะคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ บางทีการได้ค้นพบสูตรอาหารที่มันลงตัวสำหรับตัวเราเอง อาจจะสนุกแล้วก็ให้ผลดีกว่าที่เราคิดไว้เยอะเลยก็ได้ค่ะ